ความจริงจิตเราถ้ามันไม่พิจารณาเสียก่อนมันไม่พร้อมหรอก ต้องขัด เรียกขับใจของเราให้สะอาดก่อน ถ้าจะรีบเห็นอะไร อย่างนี้เป็นการเห็นที่หลัง เห็นแรกคือต้องเห็นความดีของพระเห็นความจริงที่พระท่านสอน เราต้องมองเห็นเรื่องนี้ให้ได้ก่อน เนี่ยเราค่อยเห็นสิ่งนี้ สิ่งนี้เป็นของหยาบก็จริง แต่เราถ้าเห็นก่อน มันจะเห็นไม่ชัด แต่ถ้าเห็นความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนเราก่อน เห็นอย่างนี้มันชัด แล้วมันจะนิ่งชัดเจนสว่างคือมันจะเห็นแค่ ของสมมติแป๊บเดียวมันจะกลายเป็น อีกอย่างหนึ่ง ความสว่างไสวของมันนะ มันจะเห็นอีกแบบ นั่นระหว่างสองอย่างของที่เป็นของสมมุติเนี่ยว่าเป็นสีก็ดีที่เขาเรียกเพ่งเป็นกสิณ อย่างนี้ก็ถือเป็นกสิณเหมือนกันอาโลกสิณ แต่เรามักจะเอาไป เป็นนิมิตเรื่องของจิตเสียมากกว่า เป็นจิตตกสิณไปอย่างนั้น แต่กว่าเราจะจับให้มันอยู่กับใจเราแล้วทรงตัวนานๆเห็นแล้วเรามีความสุขเนี่ย เราต้องเห็นคุณของพระพุทธเจ้าเห็นคุณของพระธรรมพระอริยสงฆ์ เห็นคุณของท่านผู้เมตตาสงเคราะห์เรามา แล้วเราก็เริ่มเห็นความดีที่พระองค์ทรงสอนให้เราละความชั่ว เราก็ตั้งใจทำอย่างนั้นอย่างนั้นไป จนเราคิดว่าเราก็เอาชนะใจของเราได้บ้าง เรื่องนั้นเราก็ไม่คิดจะทำแล้วเรื่องนี้เราก็ไม่ใส่ใจจะทำความชั่วแล้วเนี่ยพอเราเห็นใจเรา เห็นความดีของพระเห็นความดีที่จิตใจของเราได้มองความจริงเห็นได้บ้างนะ เวลาจะนึกถึงองค์แก้วก็ง่ายเลย ก็ว่าหลักการเห็นเลยแหละ ต้องเห็น ในสิ่งที่ มันควรจะต้องเห็นก่อน แล้วจำคำสอนของหลวงพ่อได้ ตอนที่ท่านสอน หลวงพ่อหลวงพี่ประหลัดวิรัต จำได้ว่าท่านเคยพูด สอนหลวงพี่ท่านไว้ว่า ท่านถามว่า แปะ นั่งกรรมฐานเห็นอะไรวะ อย่างเงี้ย ท่านก็บอกไม่ได้เห็นอะไรเลย เอ้ย นั่งกรรมฐานมันต้องเห็น ร่างกายไม่ใช่ของดีไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสิ นี่หลวงพ่อสอนนะ เราต้องเห็นเรื่องนี้ก่อนอันดับแรก เพราะเป็นเรื่องสำคัญของเรา เราทำบุญมาทั้งหมดเพื่อจะเห็นสิ่งนี้เท่านั้นนะ ไม่ได้ต้องการไปเห็นอย่างอื่นถ้าเห็นร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเมื่อไหร่เราไม่มีในมันมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราจนแบบหมดสงสัยนะ ความทุกข์ทั้งหลายก็เป็นอันว่าสิ้นไป ไม่มีอำนาจโลภโกรธหลงอะไรมันจะชักชวนใจเราไปทางของมันได้เพราะมันไปไม่ได้ ไปเจออะไรก็เจอสิ่งที่มันไม่มีอะไรเอาไม่ใช่ไม่มีนั่นไม่จริงนี่ไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวเขาไม่ใช่ของเขาเราจะไปอยากอะไรเราจะไปโกรธไปเกลียดก็เพื่ออะไรไปหลงไหลมันทำอะไรนะมันก็ถูกทิ้งลงไปอารมณ์พวกนี้นะ ทิ้งลงไปหมด จิตเราก็จะมีแต่ความสงบ แล้วก็เป็นสุข อย่างนี้ที่ควรเห็น ที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เราเห็นก็เห็นตรงนี้ หลวงพ่อสอนเราก็สอนให้เราเห็นตรงนี้ แต่กว่าจะเห็นตรงนี้มันต้องมีบุญไง บุญก็ต้อง มานั่งทบทวนความดีของเราว่าทานของเราเป็นยังไงเรามีจิตใจเมตตาสงเคราะห์คนและสัตว์เสมอเช่นเดียวกับเราไหม ท่านจึงสอนว่าก่อนที่เราจะสงบใจลงไปให้แผ่เมตตาไปทั่วจักรวาลทั้งสี่ไง เป็นการแสดงถึงว่าเรามีจิตเมตตานะ ความดีที่เราได้ทำมาทั้งหมดเป็นทานที่ แสดงด้วยวัตถุทานก็ดี หรือทานที่แสดงมาจากความ ไม่โกรธไม่เกลียดให้อภัยทานเขาก็ดี ทานเหล่านี้เราได้เผื่อแผ่ ไปยังบุคคลทั้งหลายไม่ว่าเป็น พ่อแม่พี่น้องเป็นบุคคลที่เรารู้จักจนไปถึงคนที่เราไม่รู้จัก จนไปสุดขอบจักรวาล ไปเรื่อย แผ่เมตตาออกไปเรื่อยเรื่อยอย่างนี้เป็นการทวนความดีของเราในการให้ทาน ในการรักษาศีลของเรา พอเราทวนความดีในการให้ทานรักษาศีลทวนความดีของการที่เห็นความสงบเป็นความสุข คือสุขจากการที่เรา ปฏิบัติที่หลวงพ่อท่านสอนให้เองทำอย่างนี้นะเองมีพุทธานุสตินะลูกนะเองตั้งใจจับนิมิตเอาไว้นะเจริญภาวนาอย่างนี้นะ เราก็จะรู้ว่าอ๋อ คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ท่านเมตตาสั่งสอนเราให้ฝึกจิตให้มันตรงกับจริตนิสัย พอเรามันตรงจริตนิสัยของเราลงไปเราก็สงบระงับนิวรณ์ได้ง่าย พอนิวรณ์มันหายสิ้นคลายออกไปจากใจเราจิตของเราก็เริ่ม มีความเป็นสุขเขาเรียกว่ามันอิสระ ไม่เป็นทาสของอารมณ์ต่างๆตอนนี้เราจะผุดคิดอะไร เราก็เห็นได้ชัด แต่เราก็ต้องเห็นอันดับแรกคือเห็น ความ รู้ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราได้เห็นก่อนว่าอ๋อร่างกายเป็นของไม่ดีว่ะร่างกายเป็นแบบนี้นะเราก็ค่อยคิดพิจารณาไป จนเราเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราจริงอย่างน้อยมันก็เห็นความตายที่เกิดขึ้นจากมัน เอาเนี่ยเป็นอารมณ์ต้น พออารมณ์ต้นมันจิตใจของเราเริ่มดีปุ๊บเธอค่อยจับนิมิตกสิณ จับองค์แก้ว จับคำภาวนา อย่างนี้ ว่ากันไป นั่นคือลักษณะของคนที่ชอบที่จะคิดก่อน ที่จะรักษาจิตให้สงบ คนที่ยังไม่อยากคิดแต่ต้องการรักษาจิตให้สงบก่อนเขาไม่กังวลต่อการจับนิมิตเลย เพราะนิมิตเวลาตั้งปั๊บจิตมันจะอยู่ของมันโดยไม่ต้องการอารมณ์คิดมันจะง่ายสำหรับเขา แต่บางคนเนี่ยพอมีนิมิตปุ๊บมันเห็นแล้วมันชวนคิด พอมันคิดเรื่องนั้นพอมันคิดเรื่องนี้นิมิตก็ตั้งอารมณ์ก็คิดมันสองอย่างมันก็ตีกัน ใช่ไหมล่ะพออารมณ์มันตีกันอย่างเนี้ย มันไม่ได้แล้วสมาธิ มันฟุ้ง ก็ต้องเอาให้ตรงกับจริตนิสัยเราว่าอ๋อเราจับนิมิตก่อนไม่ได้ว่าตอนนี้ต้องคิดก่อน ใครควรใจเราให้สงบไปก่อน พอสงบในทานศีลภาวนาเราดีบุญเรามีกำลังดีแล้วนะไอ้อย่างนี้เราก็เริ่มที่จะเห็น นิมิตหยาบๆแล้วค่อยจับองค์แก้วจับภาวนาบริกรรมของเราไปเรื่อยๆ ถ้าบริกรรมไปแล้วจิตของเรารู้สึกมันยังกระสับกระส่ายฟุ้งซ่านแสดงว่า ความละเอียดในการเห็นตอนแรกเนี่ยยังไม่พอกลับไปเห็นใหม่ กลับทบทวนพิจารณาใหม่ พอพิจารณาจิตเรารู้สึกเราเริ่มเห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราบ้างแล้วนะเราก็มากลับมาจับนิมิตต่อ ทำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ นั่นคือ คนบางประเภทที่ไม่อาจจะนั่งโดยอาศัยนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทรงตัวได้ทันที ต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบอารมณ์คิดเลย เขาก็ต้องตั้งสมาธิโดยการจับนิมิตแล้วภาวนาเลย ทำจนฝ่าจิตของเขาจะทรงตัวดีแล้วเขาจึงจะคิดพิจารณา พอเขาคิดพิจารณาแล้วจิตมันยังไม่สงบดีเขาก็กลับมานั่ง จับนิมิตต่อ เขาก็ต้องทำสลับกันไปสลับกันมาเหมือนกันแต่ว่าขึ้นต้นคนเราอย่าง เธอต้องเลือกเอาตามที่นิสัยเธอนะ นิสัยเราเป็นแบบไหนเราก็ต้องเอาแบบนั้นถ้ามันตีชวนตีกันเมื่อไหร่เธอต้อง คิดว่าไม่ใช่แล้ว ถ้ามันจับนิมิตต้นปุ๊บมันไม่ตีใจเรานะเธอก็จับไปแสดงว่าเธอต้องเริ่มต้นแบบนี้ก่อน แต่ถ้าเริ่มต้นจับนิมิตปั๊บมันชนกันแล้ว เดี๋ยวจะคิดแหละเดี๋ยวจะจับแหละเดี๋ยวจับไปคิดไปก็ได้ว่าเอามันทั้งสองอย่างเลยว่าจะได้ไม่ขาดทุน หมดทุนเลยไม่มีทุนเหลืออะไรเลยเดี๋ยวว่าจะขาดทุนเลย ไม่ได้มันผิดระเบียบ คือระเบียบของใจจิตใจของเรามันผิดเพราะมันไม่คุ้น คนมันคุ้นแต่อารมณ์คิดมาก่อนอยู่ๆจะให้มันจับนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งเลยเนี่ย มันฟุ้ง ต่อให้นิมิตนั้นเราจะเป็นที่พึงพอใจมันก็ยังฟุ้งได้นี่ เพราะว่าเราคุ้นเคยจากอารมณ์คิดมานาน ไปแก้ตรงนี้เอาเองนะ มันแล้วแต่ทุกคนมันบอกกันไม่ได้ว่าคนนี้เอาแบบนี้สิคนนี้เอาแบบนั้นสิ ใครจะไปตรัสรู้เราไม่ใช่พระพุทธเจ้า เอาเธอนั่นแหละรู้เอาเองกันแล้วกัน รู้ว่ารำคาญหรือไม่รำคาญนั่นน่ะใช่ ปัญหาคือทำความดีมันยากไหมล่ะ
ไม่ยาก
ไม่ยาก บางคนก็ว่ายาก บางคนก็ว่าไม่ยาก
ทำแล้วมันจะสะท้อนกลับมาถึงตัวเราด้วยความดีสิ่งนั้นน่ะเราก็จะมีกำไรที่จะทำต่อ
อาจารย์ถามอีกแล้วทำความชั่วยากไหมล่ะ
ยาก
นี่ก็ไม่ยาก
มันจะไหลลงไป
แต่แล้วว่า ทำความดียาก ถ้ามันง่ายป่านนี้เราไปนิพพานนานแล้ว มันยากเพราะความมันจะเต็ม มันยาก ความดีไม่ใช่ทำปุ๊บแล้วมันเต็มปั๊บนะ
มันต้อง
โอ้มันใช้เวลานาน ยาวนานเหลือเกินในการเกิด เอาเฉพาะเกิดมาสะสมความดีนะไม่ใช่เกิดมาเล็ดตุ้มเป๊ะเป็นคนเป็นสัตว์แบบไม่เอาไหนนี่ไม่ใช่นะไม่รวมเลยนะเอาเฉพาะตั้งท่าเอาดีกันเลยนี่นะ อย่างน้อยก็ตั้งหนึ่งอสงไขย กำไรแสนกับ กำไรนะแสนกับ นะอย่างน้อยนะไม่ใช่อย่างมาก หนึ่งอสงไขยเฉพาะที่ตั้งใจเอาดีนะ ที่เกิดมาเธอตั้งใจทำความดีของเธอเนี่ยสะสมทานศีลภาวนาของเธอมาทุกชาติทุกชาติเกิดไปเถอะ นับรวมๆกันและอย่างน้อยต้องยาวนานให้ได้หนึ่งอสงไขยกำไรแสนกัป มันถึงจะพอมีกำลังใจเห็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้จริง ยากไหม ยาก ยากมาก ไม่ง่ายเลยนะ เพราะถ้าง่ายพระพุทธเจ้าก็ทรงบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าง่าย แต่นี่ไม่ง่ายเห็นไหมล่ะกว่าพระองค์จะได้บรรลุ ถึงความเป็นพระพุทธเจ้าได้โอ้ แต่ละพระองค์ใช่ไหมล่ะถ้าปัญญาธิกะดูเหมือนจะเร็วอะแต่ก็ไม่ใช่ง่าย เพราะเวลาน้อยเท่าไหร่กำลังใจต้องสูงมากเท่านั้น ความเพียรของพระองค์นะต้องมากความอะไรก็ต้องมากเหลือเกิน ยิ่งนานก็ยิ่งต้องสะสมความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ให้มากยิ่งขึ้นถ้าเป็นวิริยาธิกะ16อสงไขยกำไรแสนกับ นั่นคือต้องการให้ทุกคนพร้อมทั้งหมดเลย พระองค์นะพร้อมแล้วนะ คนตามยังไม่พร้อม ต้องทำให้คนตามพร้อมไปด้วยเนี่ยรอนานไหมล่ะ นาน กว่ามันจะได้ผลในการทำความดีที่พร้อมแล้วนะที่จะบรรลุมรรคผลนะ ไอ้นี่ยากตรงนี้นะทุกคน พระท่านจึงเตือนเธอว่าเวลาของเธอเนี่ย มันมีจำกัด มันไม่ได้มีมาก เสบียงของเธอก็อย่าเพิ่งหลงว่าเรามีเยอะ มันยังไม่พอเยอะไม่เยอะดูตรงที่เราเห็นธรรมพระพุทธเจ้านี่แหละ มันจะเต็มใน เสบียงก็อีตอนที่เธอเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ของเธอไม่ใช่ตัวเธอคือจบกิจเป็นพระอรหันต์นั่นแหละ จึงจะถือว่าเสบียงของเธอเต็ม แต่ถ้าเสบียงของเธอมันยังไม่เต็มความเข้าใจอย่างนี้มันก็ยังไม่เกิด ต่อให้เธอจะฟังเป็นร้อยเที่ยวพันเที่ยวหมื่นเที่ยวล้านเที่ยวมันก็ไม่มีวันเกิดขึ้นมาได้ที่ว่ายากยากตรงนี้ แต่อย่าเพิ่งท้อนะ เพราะเป็นเทวดานางฟ้าได้ เพราะตอนเธอไปเสวยทิพสมบัติเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า โอกาสของเธอที่จะบรรลุมรรคผลมันง่าย มันง่ายกว่าตอนเป็นมนุษย์เยอะ มนุษย์กว่ามันจะเต็มเนี่ยมันต้องต่อสู้กับกิเลสตัณหาของตนนะ กว่าเราจะเอาชนะความอยากของเราชนะความตนีขี้เหนียวชนะความเสียดายอะไรอาวรณ์ชนะคนด่าคนว่าเราชนะความเดือดร้อนที่เราจะต้องเจอนะ แล้วใจไม่หวั่นไหวเนี่ยมันใช้กำลังใจที่เห็น ก็เรียกเห็นมรรคเห็นผลที่เป็นของประเสริฐแล้วเนี่ยเราก็เลือกที่จะเอาอย่างนั้นมากกว่าเลือกจะเอาอย่างอื่น มันถึงจะกล้าทำละได้ไม่งั้นมันไม่ละ แล้วเธอทุกคนเนี่ยมันมีโอกาสทุกคนเนี่ย แต่ใน ความจริงสิ่งที่เธอมีโอกาสมันก็มีสิทธิ์ที่จะหมดโอกาสได้เหมือนกัน เพราะถ้าเรา ไม่พยายามที่จะสร้างมันต่อไปเนี่ย ถ้าเธอหยุดนะฉันไม่ทำแล้ว เหมือนเมื่อวานคนถามเบื่อแล้ว สร้างพระเบื่อแล้ว มีด้วยเหรอเนี่ย เราก็งงเหมือนกัน แต่ข้าอาจจะใช้คำไม่ถูก เลยช่วยเขาว่ายังใช้คำไม่ถูกแล้วนะ จริงๆความดีเรา ไม่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อตรงไหนเพราะเรายังทำน้อยมันยังน้อยไปนะ เราน่าจะต้องทำมากกว่านี้ทำใจให้มันมีความ เมตตาให้มากกว่านี้ ใจสงสารให้มันมากละเอียดกว่านี้ให้อะไรก็ให้มันละเอียดปราณีตมากกว่านี้ไม่ใช่ให้ของหยาบๆแบบนี้ อย่างนี้คือมันต้องมองตัวเองว่าเรายังให้ไม่ได้เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาให้ คนอื่นเขาเอาใจใส่ยิ่งกว่าเราเขาเอาทุ่มเทจิตใจลงไปเพื่อการช่วยเหลือคนได้เต็มที่มากกว่าเรา เรายังไม่มีใจแบบเขาเลยอ่ะเราก็จะมาโอ้เรายังน้อย เราก็ต้องว่าตัวเราว่าเรายังน้อยอยู่ คุยกันทุกเสาร์อาทิตย์อ่ะมันก็ไม่หนีเรื่องราวแบบนี้หรอก จะพยายามที่จะ ไม่ใช่คำว่าเตือนนะแต่บอกกันไว้ว่า เราอย่าประมาท ไม่อยากให้หลง ถ้าเราหลงว่าเรามีพร้อมแล้วเราดีแล้วเราทำได้แล้ว ตอนนี้จะมันจะลำบาก ชีวิตเรานะแต่ว่าเธอหยุดทำความดี ทั้งๆที่เธอยังไม่ได้จบกิจเป็นพระอรหันต์เลย คนที่เขาถึงพระอรหันต์แล้วเขายังไม่เลิกทำความดีเลย เขายังต้องทำต่อไป เพราะว่ามันยังอยู่ในวิสัยที่มีวิบากกรรมตามเล่นงานตลอดเวลามันหยุดไม่ได้นะทำต่อความเข้าใจก็ส่วนความเข้าใจนะความดีก็ยังต้องทำต่อไป แต่ขืนหยุดทำความดีเดี๋ยวจิตมันก็ไม่ทำอะไรเลยมันก็หันไปทำความชั่วสิ แต่ไม่มีแล้วในพระอรหันต์ทั้งหลายที่จะจิตจะย้อนกลับไปทำความชั่วเพราะว่ามันนึกปั๊บมันทำต่อไม่ได้ที่มันทำไม่ได้เพราะมันจะทำไปทำอะไร มันไม่มีอะไรให้น่าไม่มีอะไรเลยที่จะปรากฏเป็นผลขึ้นมาไม่ว่าจะดีหรือว่าชั่ว ก็เลยหยุดเลยแต่ไม่ใช่ว่าจิตมันคิดไม่ได้นะ มันคิดได้ แต่เธอทุกคนเรายังไม่ถึงอารมณ์ตรงที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ต้องพยายามขนเสบียง ขนความดีของเธอเอาไว้ให้มากๆเอาไว้เนี่ย เธอจะทำตรงไหนให้ทำไปเลยชอบทำทานเอาทานให้หนัก เราทานเรา ทำแล้วไม่สนุกเท่ากับรักษาศีลก็รักษาศีลให้หนัก เรารักษาศีลแล้วนี่ทานเราก็รู้สึกว่าเราไม่หนักใจแล้วศีลไม่หนักใจภาวนาให้หนัก เอาให้หนักเข้าไว้ หนักอย่างใดอย่างหนึ่งนะเราก็ให้หนักเข้าไปเลย เดี๋ยวมันเต็มเอง มันเต็มอย่างหนึ่งมันก็เต็มทุกอย่าง เต็มในทานนะ ศีลมันก็สมบูรณ์ ภาวนามันก็เต็ม เต็มในศีลนะทานมันก็เต็มภาวนามันก็ใช้ได้ ภาวนามันเต็มแสดงว่าเราไม่อยากได้ของใครแล้วนะ ไม่อยากได้ของใครไม่อยากประทุษร้ายใครไม่อยากเป็นศัตรูกับใครไม่อยากเข้าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเอาทานจะเต็มแล้วนะเอาเธอให้อภัยทานแล้ว มันก็เต็มได้เหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ที่เธอน่ะ มีความชอบที่จะ ทำความดีไปตรงไหนมากที่สุดน่ะ ถ้าเธอถนัดในการให้ก็เอาเลย มีแต่ใจคิดจะให้อย่างเดียวนะเห็นอะไรก็ให้เห็นอะไรก็อยากให้เอาทำไปเลย ทำมันทั้งวันทั้งคืนน่ะนึกจะให้อย่างเดียวก็เธอก็ทำของเธอไป แต่เธอคิดจะระวังใจของเธอไม่ให้ ผิดพลาดในความชั่วในศีลสิกขาบทของเธอนะ ทำไปเลยเอาให้หนัก การบท10ก็เอาให้มันละเอียดถี่ถ้วนนะศีลมันมีความละเอียดมากกว่าที่ มีไว้เป็นตัวหนังสือนะ นั่นเป็นแค่หยาบๆนะศีลจริงๆละเอียดมากกว่าที่เธอได้ยินได้ฟัง เยอะมากเลย ถ้าเขาเขียนเรื่องเฉพาะเรื่องศีลก็หนาเป็นเล่มอย่างเงี้ย จะไปอ่านในพระไตรปิฎกมันจะมี เยอะ ความละเอียดของศีลนะ เยอะทีเดียวแหละคือคนปกติเขาจะต้องมีจิตใจละเอียดปราณีตอย่างนั้นมีความระวังอย่างนี้ไม่ประทุษร้ายอย่างนั้น ก็เรียกว่า คนชั้นระดับดีมากเลย ขนาดพระราชาองค์ปัจจุบันที่เธอเห็นเนี่ยอย่างเนี้ย ศีลอย่างเนี้ย เธอทำได้ขนาดนี้ไหมล่ะ ไม่ได้ไหมล่ะ เรายังวางใจไม่ได้อย่างพระองค์เลย ว่าพระองค์จะต้องวางใจอย่างไรการที่จะกล่าวถ้อยคำอะไรประพฤติตนแบบไหนมีจิตที่จะสงเคราะห์คนไม่มีจิตคิดอยากเบียดเบียนใครเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้อยคำวาจาก็ไม่มีหลุดออกมาจากพระโอษฐ์ของทั้งพระองค์เลยว่าจะพูดอะไรจะกระแนะกระแหนใครจะพูดให้ใครสะเทือนใจจะทำร้ายใครยังไม่มีมีแต่ประโยชน์อย่างเดียว จริยาก็ไม่มีเลยที่จะเป็นเหตุให้คนชวนเชื่อได้ว่า พระองค์จะไขว่ไปในทางที่ไม่ดี ก็ไม่มีจริยาอย่างนั้นให้เห็นเลย สงบแนบแน่นอยู่กับความดีทรงตัวตลอดอย่างนี้ศีล ก็เรียกว่าศีลขั้นที่เรียกว่ามีกำลังใจสูงเขารักษากันแบบนี้นะ ศีลอย่างเราเนี่ยศีลเด็กๆศีลเกเรได้ ไม่เรียบร้อยก็ได้ กระโดกกระเดกก็ได้ ใช่ไหมล่ะยังพูดล้อพูดเล่นได้ไหมเอาได้เธอยังบอกไม่ผิดศีลเลย แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ มันจะต้องไม่เป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างพระราชา โอ้ <laughs> แต่ศีลเด็กๆมันก็ไม่ตกนรกไง แต่ที่อาจพูดล้อพูดเล่นพูดสนุกสนานถึงอาจจะพูดไม่จริงแต่ก็พูดด้วยความเมตตา อย่างเนี้ยได้ ไม่ตกนรก แต่ให้จิตใจของเธอพรั่งพร้อมด้วยศีลที่มีความบริสุทธิ์ขั้นละเอียดปราณีตยังไม่ได้ เขาไม่พูดกัน วาจาแบบนี้ไม่พูดวาจาไม่เป็นประโยชน์ไม่พูดวาจาถึงจะพูดตัวเองเป็นประโยชน์แต่คนฟังไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่พูด ไม่พูดออกมาเลย ดูตัวอย่างพระราชาได้เลยนี่แหละคือผู้ที่ทรงศีลละเอียด ก็เป็นกันแบบนี้แหละ อย่างเราเป็นอย่างนี้ตายตายแน่ตาย ชีวิตฉันห่อเหี่ยวไปเลย ได้ทำตนอย่างพระองค์นะตายเลย หมดรสหมดชาติแซวใครก็ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ พระองค์ไม่มีว่าใครเลยไม่มีนั่นใครเลยไม่มีคอยพูดในใครสะเทือนใจเลยไม่มีกริยาเช่นนี้ก็ไม่มีเราไม่ได้เลยไหมล่ะเต็มเต็ม เรายังใส่ไม่ยั้งกันเลย แต่เราก็บอกเราก็มีศีลแล้ว ฝึกใจไปนะหันขยันทำไปเถอะ เราก็มีกำลังใจดูเธอได้ตลอดไปแม้ฉันจะร่างกายจะพังไปแล้วฉันก็มีกำลังใจดูพวกเธอได้ตลอดไป แต่ดูเฉยๆไม่ช่วยอะไรนะ เพราะตอนมีสังขารฉันก็ช่วยเต็มที่แล้วนะ